สวัสดีค่ะ พบกับช่องรชาดาพรหมญาณนะคะ ยินดีต้อนรับและสวัสดีปีใหม่ ปี 2568 หรือปี 2025 นั่นเองนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว ทางช่องเราขออนุญาตเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนจากมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณ เป็นรชาดาพรหมญาณนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้ติดตามทางช่องเรานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมาเต็มถุงเต็มถัง ปลดหนี้ปลดสินได้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ทำอะไร ให้รีบลงมือทำนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว สิ่งใหม่ๆจะได้ตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทางช่องเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดระยะเวลา 1 ปีกว่าๆหรือเกือบๆ2 ปีนะคะ ยังไงแล้วก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางนี้นั่นเองนะคะ เรามาเช็คดวงของคนทั้ง 8 วันจะเป็นยังไงนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัส ศุกร์ และเสาร์นะคะ เดือนมกราคม เริ่มต้นปีใหม่แล้ว จะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ดวงคนเกิดวันจันทร์ ดวงการงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีอะไรที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ นำเข้าส่งออก และคุณมีโอกาส มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศนะคะ ไปทำงาน ไปเที่ยว ไปอะไรเงี้ยเนาะ มีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะ ถ้าใครคิดจะทำอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆ เริ่มต้นปีใหม่แล้วเนาะ คิดแล้วลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะ ลงมือทำได้เลย เพราะว่าตัวคุณเองมีความคิดความรู้ความสามารถสติปัญญาค่อนข้างดี มีโชคทางเรื่อง เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ให้โอกาสได้รับโอกาส ต่างๆนะคะแล้วก็ได้ คนสนับสนุนผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะมีชื่อเสียง มีผู้คนยอมรับเนาะกับการที่ ตัวคุณเนี่ยทำ ในขณะนี้นะคะในช่วงเวลานี้เนาะ ยอมรับในสิ่งที่คุณทำแล้วก็ประสบการณ์ของตัวคุณเองจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าให้คนอื่นยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนคุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะทำแล้วมีความสุข ทำได้เลยลงมือทำได้เลยอย่ารอรีแต่ก็คิดทบทวนให้ดีก่อนนะจะทำอะไรจะทำแบบไหนวางแผนให้ดีก่อนนะคะลงมือทำเลยได้เลยค่ะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ดวงการเงินนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะตัวคุณเป็นคนใจดีใจกว้างใครมาหยิบยืมเงินก็ให้จนบางทีเนาะ ตัวเองเดือดร้อนไปพึ่งพาใครไม่ได้ จนตัวเองแบบไม่มีกินน่ะ ก็ให้เขาแต่ไม่เป็นไรชอบช่วยเหลือคนบุญกุศลนั้นน่ะก็จะนำพาคุณพบเจอแต่สิ่งดีๆเองแหละ แต่ในช่วงนี้นะคะข้าวยากหมากแพงเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะได้คืน มันอาจจะไม่ได้คืนนะ ต้องระมัดระวังเรื่องการ จับจ่ายใช้สอยสักนิดหนึ่งนะคะดูเหมือนว่าบางทีเนี่ยให้ไป จน ตัวคุณเองอ่ะก็เดือดร้อนแล้วมาเจอการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองดิ มือเติบ กลายเป็นเรื่องไปช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นสุขสบายแล้วตัวเองเดือดร้อนซะงั้นเอาแล้วจะเอาที่ไหนกินล่ะ ก็ต้อง ประคับประคองไปนะคะช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ บางทีเนาะ ตัวคุณเองก็ต้องรู้จักการ ใช้เงินทำงานบ้าง ไม่ใช่ว่าใช้ตัวเองทำงานอย่างเดียวเนาะ ต้องใช้เงินทำงานบ้าง แล้วตัวคุณเองก็มีโชคทางด้านการเงิน หลังจากที่ไปช่วยคนอื่นแล้วเนาะ ก็มีคนอุปถัมภ์ ช่วยเหลือตลอดไม่ติดขัดนะ ไม่ติดไม่ขัดมันผ่านไปได้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ การที่ผ่านไปได้แบบที่ คุณจัดการได้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจัดการกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่กำลังเป็นอยู่เผชิญกับความจริงยอมรับความจริงให้ได้ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะคะ เราช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ อย่าใจใหญ่มากจนเกินไปนะ เดี๋ยวตัวคุณเองจะเดือดร้อนเอาได้นะคะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ ดวงสุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวัง การเกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนหรือจากการเดินทางนะคะ ช่วงนี้ก็ต้อง รอ มีสติ มีสติก่อนเดินทาง มีสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะคะ แล้วก็บางทีตัวคุณเนาะ หักโหมโหมงานหนัก จนไม่ได้พักผ่อน จนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง จนไม่มีเวลาดูแลคนในครอบครัวเลยเนาะ พักผ่อนบ้างนะคะ อันไหนที่ปล่อยได้ก็ปล่อย อันไหนที่วางได้ก็วาง ให้คนอื่นทำบ้างก็ได้เนาะ อย่าโหม งานหนักมากจนเกินไปนะคะ บางทีเนี่ย แนะนำเนาะ ถ้ามีเวลาไปออกกำลังกาย แบ่งเวลาเนาะ ไม่ใช่ถ้ามีแหละ อยากให้แบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้างนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิด เขาเรียกว่า อาการที่เหมือนเวียนหัวหน้ามืดตาลายนะคะ มันเกิดจากความที่เราพักผ่อนน้อยเนาะ ความดันขึ้นเวียนหัวได้นะ ช่วงนี้ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวคุณเองหน่อยนะ คนอื่นดูแลตัวเองเราไม่ได้นอกจากหมอ นะ หมอก็ได้แค่จ่ายยานะ ไม่สามารถจะมาดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงได้นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณเองต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้มากๆนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักช่วงนี้รู้สึกว่าจะขี้งอนขี้น้อยใจไปหน่อยเนาะ อย่างอนอย่าน้อยใจมากจนเกินไปนะคะ ลดลงบ้างเนาะ ถ้าใครกำลังที่ศึกษาดูใจ กับคนที่กำลังคบหาอยู่กับคนที่กำลังดูดูกันอยู่ก็ศึกษาให้ดีก่อนตกลงปรงใจกันนะคะ แล้วก็วางแผนให้ดีนะสำหรับคนที่กำลังจะแต่งงานนะกำลังจะมีข่าวดีลงหลักปักฐานกัน ในอนาคตนะคะ ก็คุยกันให้ดี คุยกันให้เคลียร์นะคะ จะได้ อยู่กันได้ยาวๆเนาะ การที่ตกลงกัน คบหาดูใจกันมาสักพักแล้ว ตกลงที่จะแต่งงานกันแล้ว ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่เนาะ ก็ ดูใจกันไปเรื่อยๆ คบหาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อน สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะรู้เองว่าคนที่เราคบหาอยู่นั้นน่ะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าเพิ่งเทใจให้ 100% เนาะ ดูดูกันไปก่อนนะคะ เรื่อง ความรักเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร มีพบก็ต้องมีจาก มีจากก็ต้องมีพบเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ยังไงแล้วดูให้ดีๆก่อนที่จะตกลงปรงใจคบหาดูใจกับใครสักคนนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะ ดวงโชคลาภพอมีนะคะ เล็กๆน้อยๆ เด็กให้โชค นะ เล่นพอหอมปากหอมคอเนาะอย่าเล่นเยอะนะคะ บางทีอาจจะซื้อรัฐบาลติดไว้สักใบสองใบก็ได้นะ อย่าเล่นเยอะ นิดหน่อยพอ พอได้แก้เหงา พอได้ลุ้น <laughs> อาจารย์เองก็ซื้อติดไว้แล้ว นะ แต่ไม่บอกหรอกว่าเลขอะไร <laughs> พอได้ลุ้นนะคะ ตัวเลขนำโชค 3 5 1 8 ขอให้โชคดีคนที่เกิดวันจันทร์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ